ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dealer Life สอง part ที่เอ่อแปดใช่ part ที่แปดนะครับ แล้วก็ถ้า part นี้เนี่ยเสียงของผมมันแปลกๆ แตกๆ ไปก็ขออภัยด้วยนะ พอดีว่าผมเปื่อยเนี่ยนี่ก็เค้นสุดๆ เท่าที่จะเค้นได้แล้วนะฮะ แหวะ ใน part part นี้เนี่ยผมตั้งเป้าว่าจะอัปเกรดร้านด้วยนะครับ ดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะ โอ้โห มาถึงกับโกดังเก็บของเลยนะ เอาจริง เอ่อ ช่องพนักงานเดี๋ยวนะ อัพขั้นต่อไปมันมีช่องพนักงานเพิ่มไหมช่องรายการสินค้าพนักงานไม่เพิ่มมา ยังได้พนักงานเพิ่มมา ต้องข้ามขั้นต่อไปก่อนสินะโกดังเก็บของอย่างนั้นเหรอผมมีเอ่อสต็อกว่างอยู่ห้าชิ้น ลองดูก่อนแล้วกัน สามรายการในนี้นะเขาบอกดูซิมีอะไรบ้าง ชิ้นแรกนะครับจะเป็นโปสเตอร์ฮาวาน่าโจเนสอันนี้จะเป็นเปียโนผลิตในปีสองพันสองนะครับอืมอันนี้ผมไม่เคยมีด้วยนะ อันนี้รูปปั้นทองแดงยุคเรเนสซอง หนึ่งสี่แปดแปดปีเก่ามาก เริ่มต้นที่หนึ่งแสน คือถ้าเราเสี่ยงนะคุณผู้ชม แล้วเราขาดทุนนะผมบอกเลยพันยังไม่ได้อัพร้านนะครับ เอาไงดีวะ เอาเว้ย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้อง ขอ ลองอย่าต่อได้ไหม ให้ผมเถอะ เออได้ว่ะ สองครั้งได้เลย <laughs> เฮ้ยเอาจริงมันเดี๋ยวนะมันถูกหรือเปล่าเนี่ยกูขาดทุนโดนหลอกไปเนี่ยตำนานสภาพดีนะครับก็ของดีนะมากกับสภาพดีมากกับแย่ จะเป็นหมื่นอันนี้เฉลี่ยหมื่นสี่นี่หมื่นสาม อันนี้แสนหนึ่ง ถ้าซ่อมสามวันหนึ่งหมื่น อ่า ผมว่าซ่อมแย่ก่อนไหม น่าจะคุ้มกว่านะ ซ่อมอันแย่ อ่ะประมาณนี้นะครับเปิดร้านดูก่อนแล้วกันจ้างเสมียน ผมอยากได้นักวิเคราะห์อ่ะ อืมหรือว่าอย่างอื่น ไว้ก่อนแล้วกันต้องอัพร้านก่อนนะครับช่องพนักงานไม่มีอยู่แล้วตอนนี้นะครับเรตติ้งออนไลน์ของร้านเราพุ่งปรี๊ด ทุกคนพูดถึงชื่อเสียงในด้านที่ดีและความซื่อสัตย์ของเราอย่างนั้นเหรอโอ้นี่เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะโอเคลูกค้ารายวันบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสี่วันสองอาทิตย์ นี่แค่ โคตรดีไม่ต้องมีชายนำโชคก็ได้ว่าแล้วคิดถูกแล้วไล่มันออกไปของแปลกสภาพเย่ไม่เอาของแปลกครับผมจะรับหายากขึ้นไปเท่านั้นนะอันนี้อะไรครับเนี่ยไม่เคยมีนะอันนี้ไม่เคยเห็นด้วยครั้งแรกเลยอาจจะเป็นเพราะอัพร้านมานะฮะ Action Figure Brave Scottish นะฮะผลิตในปีหนึ่งเก้าเก้าห้าเกี่ยวเนื่องกับวัฒนธรรมฮิปปี้ อืมฮิปปี้มันคืออะไรอะผมไม่รู้จักจริงๆนะอันนี้ ใครดูคอมเมนต์บอกได้นะฮะผู้เชี่ยวชาญของคุณได้ดูไอเทมอย่างคร่าวๆและบอกว่าค่อนข้างมั่นใจว่ามูลค่าจริงๆคือหนึ่งล้านสอง ของแท้ด้วย ล้านสองกันเลยผมมีสองแสน <laughs> ลองลองกดไปที่เผื่อได้ <laughs> มันไม่ได้อยู่แล้ว โอเค ช่างมันแล้วกัน มีอยู่สองแสนโอ้คนจนหมดสิทธิ์ครับ Action Figure Dragonic Sphere ผลิตในปี สองพันสอง เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ที่ถูกลืมแต่สำคัญ เอ่อสามล้านสี่ มีอยู่สองแสน ทำไมมีแต่ของแพงๆวะ มากับสภาพดีอ่ะขายครับ เราจ่ายไปหมื่นสามผมขอหมื่นหก ได้ไหม กำไรหมื่นนึง เอ๊ะกำไรสองพันเองเหรอ โอเคไม่เป็นไรเนี่ยครับ คือพยายามระบายของด้วยนะตอนนี้อ่าส่งอันนี้เลยเนี่ย หรือว่าส่งอันนี้ดีอันนี้จ่ายไปแสนหนึ่งนะ อันนี้ผมว่าซ่อมกันดีกว่าอาจจะคุ้มก็ได้นะ คือ ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมของที่ซ่อมตั้งแต่สภาพดีเนี่ยมันจะไปตันสุดแค่ดีมากไงมันอาจจะไม่ได้คุ้มเท่าของสภาพแย่แบบสมมติตำนานเท่ากันอย่างเงี้ยแต่ชิ้นหนึ่งอ่ะเราซื้อมาเท่ากันนะสมมตินะแต่ชิ้นหนึ่งอ่ะสภาพแย่ชิ้นหนึ่งสภาพดีไอ้ของสภาพแย่ซ่อมไปดีมากอ่ะมันจะได้กำไรเยอะกว่าครับ มหากาพย์สภาพดี อันนี้อันนี้จ่ายไปสองแสน <laughs> มูลค่าแม่งห้าแสนอ่ะเปิดมาก็กำไรแล้วอ่ะแต่ขอสูงกว่าห้าแสนเจ็ดนะสูงกว่ามูลค่านะ ไม่เอาแบบสี่แสนห้าแสนไม่เอานะ ขอห้าแสนเจ็ดบวกนะครับ ไม่อย่างนั้นนะขายหน้าร้านดีกว่า แม่งห้าแสนหก ขายหน้าร้านเถอะ จริง ได้เยอะกว่าด้วยผมว่านะบางทีอะ ตำนานสภาพดีใจไปแสนหนึ่งคุณให้ผมเท่าไหร่ สองแสนเองเหรอ มันจะน้อยไปไหม ฮะไว้ก่อนนะ เออ เดี๋ยวนะช่างซ่อมเรามีสองคนนี่เออซ่อม ซ่อมขวานอยู่คนหนึ่งครับแล้วก็ซ่อมอันนี้สามวันอันนี้หนึ่งวันเออเดี๋ยวย้ายมาซ่อมอันนี้นะโอเค อะไรมาขายครับเนี่ย ผ้าพันคอไหมจีนเท่าไหร่เจ็ดพันนี่เอาไม่เอามันถูกไปไม่เอา ซื้ออะไรครับพี่โอ้พี่ให้ผมเท่าไหร่อ่ะ น้อยกว่าคนแรกอีก ไปไกลเลยอันนี้มอไซค์โกไรเดอร์ปะเนี่ย <laughs> ทำไมมันขับได้จริงดิมันน่าจะเป็นของสะสมอะผมว่านะ อ่าไม่รู้มูลค่าแต่เขาประเมินมาแล้วหกแสน หยอดต่ำๆก่อนคุณผู้ชม โอ้โห อ่ะประมาณนี้ได้ไหม เฮ้ยเหมือนจะได้ปะ ต่อจนได้อ่ะ หวัดดีแถวนี้เรียกฉันว่าเจฟบ๊อบบินอันนี้แหละ ดาบคาตานะเนี่ยครับ หายากสภาพแย่มากสองพันไว้ก่อนนะพี่มันหายากก็จริงอะแต่มันถูกเนี่ยครับ อันนี้ไม่รู้มูลค่าแต่เปิดมาที่แสนเจ็ดแบบนี้ร้านผมมันเป็นอะไรก็ขวานกับค้อนนักหนาวะคุณผู้ชม แม่งเอ้ย อ่ะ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  ขอบคุณครับ วันนี้บวกสามหมื่นหนึ่งเมื่อกี้เห็นแวบๆหกแสนนะตอนนี้กลับมาแสนสามอีกแล้วนะฮะ ดาบคาตานะเป็นของคุณอันนี้ประเมินใหม่บวกร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เชี่ย มันบวกเยอะจังวะขวานเนี่ยจ่ายไปหกหมื่นขายได้แสนหนึ่งเลย อืมขวานสองอันด้วยแค่หันกันคนละด้านแค่นั้น โอเคโอเคเดี๋ยวซ่อมอันนี้ต่อนะฮะสองวันเท่านั้นโอเครอได้นะครับอันนี้เป็นของเราแล้วนะฮะเจ้าถอน เจ้าถอนอะไรวะเจ้าของไม่มาถอนคืนเนี่ยโอเคไปต่อ เสียงผมไม่ค่อยมีด้วยนะคราวนี้อาจจะจบเร็วหน่อยนะคุณผู้ชมต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะฮะ นี่มหากาพย์สภาพแย่เป็นเครื่องพิมพ์ดีดที่ สภาพค่อนข้างแย่เนี่ยผมจะกำไรหมื่นหนึ่งได้ไหม เจ็ดหมื่นสามขอหกหมื่นสองเออขอบคุณครับ เผื่อเพดานไว้นิดนึง อ่าหมื่นสามอย่างนั้นเลย ขอหมื่น หมื่นสี่ร้อยต่อนิดนึง ขอบคุณครับกำไรสองสามพันก็เอาเว้ย เอ้ยเพิ่งซื้อเมื่อกี้ขายเลยเออเนี่ย ไม่งเลยหมื่นสี่หมื่นสี่ยังไงก็หมื่นสี่ โอเค แม่งแบบซื้อมาหมื่นหนึ่งแต่ขอแปดพันแปด อ๋อดอกเบี้ย โอเคเราได้เงินกู้พร้อมดอกเบี้ยนะครับเจ้าถเจ้าจะถอนนั่นลิ้นเป็นไรวะ <laughs> เจ้าของมาไถ่ถอนคืนเนี่ยไม่รู้ว่าชิ้นไหนอ่านไม่ทันช่างมัน ยังซ่อมไม่เสร็จนะอีกวันหนึ่ง รถหาย พบเพื่อนสองคนเล่ร่อนอยู่แถบชานเมืองและถามทุกคนว่านายรถของฉันอยู่ไหนอืม หนังสือพิมพ์นะ เลอฟรี เลอฟรีคืออะไรปะ ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยเลอฟรีคืออะไรเนี่ย เราอัพอันนี้ได้ไหมแสนสอง ดวงความรอบรู้เอ่ออันนี้ความสามารถอืมเปิดร้านต่อแล้วกันนะครับเงินน้อยนะฮะคนจนต้องทำมาหากินนะครับหากาบสภาพแย่ แต่ไปสามแสนเก้าขายโอ้โหกำไรเป็นแสนเลยนะทำเป็นเล่นเดี๋ยวนะผมขอกำไรแสนหนึ่งได้ไหม เฮ้ยได้ปะ คือมูลค่าจริงๆอ่ะมันหกหกแสนสี่คุณผู้ชมแต่ในเมื่อเขาให้เอ่อเขาให้มานี้ก็ขายก่อนก็ได้กำไรแสนหนึ่งพอดีโอเคขอบคุณครับ อันนี้อันนี้ขายเลยก็ได้นะ เจ็ดหมื่นโอ้โหกำไรดีมากอ่ะขอเจ็ดหมื่นห้าได้ไหม เฮ้ยได้กำไรสามหมื่นแปดโอเคแปดแสนแล้วคุณผู้ชมแปดแสนแล้วแปดแสนแล้วแปดแสนแล้วตื่นเต้นว่ะจะล้านแล้วล้านจะแตกแล้ว part นี้ part นี้ร้านแตกแน่เลยเจ็ดหมื่นห้าได้ไหมอุ้ยขอบคุณครับ แปดแสนเก้า มีประมูลยังช่างปีเตอร์เพิ่งเสร็จงานเออช่างซ่อมเอาช่างซ่อมเสร็จหมดแล้วฮะ ตอนนี้อ๋อซ่อมอะไรได้ก็ซ่อมครับผม อันนี้ยังไม่ซ่อมนะมันมันกี่วันนะสามวันไม่เอาไม่เอา มันดูไม่น่าจะคุ้มอ่ะ ประมูล item โอเคส่งประมูลเอาไม่ใช่ส่งประมูลอันนี้อันนี้เราประมูลได้นะครับเราจะประมูล นานเลยแล้วกัน มันดูเหมาะกับร้านของผมนะเริ่มต้นที่ห้าแสน เริ่มต้นที่ห้าแสนผมจะเปิดแค่สองไม้นะครับถ้าไม่ได้ไม่เอาแล้วนะ โอเคไหมคุณผู้ชมเพราะแม่งเริ่มต้นห้าแสนนะครับไอ้หีบเนี่ย ห้าแสนนะครับโอเคอ่ะเริ่มก่อน ไม้แรกนะครับได้ไหมไม่ได้ไม้สองไม่ได้ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่เอาแล้วจริงใครจะเอาก็เอาเอาไปเลยผมให้เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าราคามันจะขึ้นไปถึงไหนนะ หกแสนหกนะครับไม่เอาดีแล้วไม่เอาดีแล้ว อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ห้าพันโอ้ออกออก โอ้ถูกไปอันนี้สองหมื่นสามอ่า เปิดที่หมื่นสี่ครับ อีกทีเดียวไม่ได้ไม่เอานะอ่ะถ้าไม่ได้ไม่เอาละ มันไม่คุ้มละ โอเคขอบคุณครับ เหมือนได้ของปลอบใจอะรางวัลปลอบใจสำหรับผู้แพ้ก็คือของที่ไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่ สภาพดีนะ ไม่ซ่อมหรอกจะบ้าแหละ ดอมไรเดอร์คืออะไรวะมหาเศรษฐีผู้บ้าคลั่งชื่อว่าเอลตันโอ้ไม่อ่านยาวยาวยาวไป เฮ้ยนี่ไม่เคยเห็นเลยคุณผู้ชม ของปลอมนะเทพโบราณ เครียดแต่ผมไม่เคยเห็นเลยว่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่ของปลอมขายดีไหม <laughs> เราขายได้ปะเราซื้อมาขายดีไหม ไม่ไม่เรียกตำรวจเรียกตำรวจ เฮ้ยเดี๋ยวนะก็ไม่รู้สิมันดูปลอมอืม หรือเราจะเอามาขายดีวะ เอาเรียกตำรวจอ่ะอ่ะอ่ะ มหากาพย์สภาพดีมาก อ๋อเราจ่ายไปแสนสามหมื่นสี่ผมขอแสนสี่หมื่นสี่ห้าหมื่นสี่ได้ไหมกำไรสองหมื่น ขอบคุณครับ อันนี้จ่ายไปแสนหนึ่งหมื่นเก้ามูลค่าคือสองแสนแต่เขาให้เราเกินมูลค่าครับเพราะฉะนั้นอย่าไปประมูลเลยขายเถอะสองแสนเจ็ดได้ไหม สองหกเต็มที่อะ โอเคขอบคุณครับกำไรแสนสี่ล้านแตก ล้านแตกแล้วคุณผู้ชมผมไม่กรีดนะผมกรีดไม่ได้ <laughs> ถึงใจอยากจะกรีดแหละแต่ว่าเสียงคือไม่ไหว คือคนไม่สบายอะ <laughs> นะเสียงนี่คือเค้นสุดแล้วนะครับ part นี้ เอ่อมหากาพย์ อืมขอนิดนึงแน่ ขอบคุณครับกำไรแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ล้านสามแสน ได้เวลาแล้วคุณผู้ชมตามเป้าหมายและภารกิจที่เราได้วางเอาไว้นะครับร้านเรือดำน้ำจงมา เรียบร้อยหลบภัยใต้มหาสมุทรนะครับคนที่จะซื้อของกับผมเนี่ยจะต้องขับเรือดำน้ำมาเท่านั้นนะฮะ อันนี้นี่ไงถ้าอัพ ร้านต่อไปเนี่ยขั้นต่อไปเนี่ยเอ่อช่องพนักงานบวกหนึ่งนะครับโอเคขอดูบ้านก่อนเหลืออยู่ล้านหนึ่งตอนนี้ มีตังเป็นล้านอ่ะนะก็โอ้ชิดบ้านล้านสองไม่พอซื้อ มึงจะบ้าเลย <laughs> จะบ้าอย่างนั้นเหรอแกจะบ้าเหรอโอ้รถห้าแสน โอ้ยัดแม่ <laughs> เชี่ย อะไรวะอ่าผมเปลี่ยนวอลเปเปอร์แล้วกันนะอยู่ริมเลไหมริมเลไหมอันนี้น่าจะชานเมืองนะ เนี่ยอันนี้ชานเมือง อันนี้เป็นในป่าโอ้โหละล้านห้าอ่านี้แล้วกันอย่างน้อยก็มีเพื่อนบ้านครับโอเค สวนก็หกแสนไม่ไหวรถก็คันนี้แหละดูดีแล้วนะ ดูดิสภาพเออ เหมือนเดิม <laughs> เพิ่มเติมวิวที่ดีขึ้น โอเคเปิดร้านครับ ฉันรักที่นี่เต็มไปด้วยอุปกรณ์แปลกๆจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันเล่นกับปุ่มและคันโยกพวกนั้นคุณไม่อยากรู้หรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นมึงอย่านี่มันเรือดำน้ำมึงอย่าทำแบบนี้เปรตโอ้โหเป็นเอ้ยแต่เป็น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 ได้อยู่นะอยู่ดูราคาเห็นหายากแล้วผมจะกดข้ามแล้วเมื่อกี้เห็นราคา โอเคขอสักสี่หมื่นแปดได้ไหม โอเคขอบคุณครับ อันนี้มหากาพย์สภาพดีสองแสนห้ามูลค่าจริงคือแสนแปดเท่านั้นผมจะขอที่แสนหกนะครับ กำไรสองหมื่นขอบคุณครับอันนี้ อ๋อสี่หมื่นอ่ารับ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 หีบนะฮะหีบสี่หมื่น เนี่ยดีกว่าไอหีบห้าแสนนั่นอะ <laughs> แพงเกิน เอ๊ะทำไมเราส่งประมูลไม่ได้สักทีวะเราส่งประมูลไปรอบเดียวเองนะตั้งแต่ต้น part แหละความหายากหายากสภาพดีมาก item นี้เป็นของจำนำอ่าฮะหมื่นแปด อืมถ้าผม ถ้าผมให้เขามันหลักพันอะกำไรมันหลักพันอะไม่เอาดีกว่า มันน้อยไปมันเปลืองช่องเนี่ยมันจำนำได้มันเก็บนานไงคุณผู้ชมคือมันเก็บนานแล้วมันเปลืองช่องนะฮะ อ่าเราซื้อไปสี่หมื่นห้าขอห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้า โอเคได้ขอบคุณครับกำไรหมื่นหนึ่ง ผมต้องอัพ เพื่อให้ริมฝีปากของผมเนี่ยมันสะกดจิตคนได้มากขึ้นว่ะแต่ว่า ไม่ทันแหละ ของธรรมดาไม่เอา ซื้ออะไรครับพี่โอ้ผมจ่ายไปแสนหกพี่จ่ายผมเท่าไหร่แสนแปดอย่างนั้นแหละพอแสนเก้าได้ไหมกำไรสามหมื่นขอบคุณครับ โอเคล้านหนึ่งล้านหนึ่งอยู่ อันนี้จ่ายไปสองหมื่นหนึ่งโอ้โหได้อยู่ขอสามหมื่นห้ากำไรหมื่นสามขอบคุณครับ วันนี้บวกสองแสนแปดคุณผู้ชมขออัพก่อนเลยแล้วกันนะฮะ อืมผมอัพหมดเลยดีกว่าเนี่ยอัพแม่งหมดอะ โอเคเหลือหกแสนแต่ว่าคือมันก็มันก็เยอะขึ้นไง โอเคได้อยู่ ผู้มีฝีมือปกติเนี่ยถ้าอัพร้านเนี่ยมันจะบวกปะนี่ไงบวกหนึ่งคะแนนความโด่งดังนะครับก็อาจจะอัพก็ได้นะคิดว่า คือขั้นถัดไปคืออะไรอะ <laughs> ขั้นถัดไปของลุงตืดอะคืออะไรวะการประมูลโกดังเรามีหกแสนพอปะวะเก้าแสนสองไม่มีตังค์ครับคนจนหมดสิทธิ์ เริ่มต้นเก้าแสนสองบ้าเปิดร้านอีกวันแล้วกันตำนานสภาพดีมากโอ้โห มีหกแสนครับให้หมดเลยลูกค้าบอกมึงจะบ้าเลยชิ้นละล้าน ให้มาหกแสนนะ หายากโอ้โหห้าพันไม่เอาเออว่าแต่เราซ่อมอะไรอยู่ปะเนี่ยตอนเนี้ยผมลืมไปเลยว่าช่างซ่อมว่างอยู่ตอนนี้ยังซ่อมไม่ได้ ซื้อขายอยู่ไงซ่อมไม่ได้นะครับ อ่าผมจ่ายไปสี่หมื่นแปดขอเจ็ดหมื่น ขอบคุณครับสองหมื่นสองได้อยู่อันนี้ซาเล้งนะฮะซาเล้งผลิตในปีสองพันแปด แสนหนึ่งนั่นแหละเอ่อเก้าหมื่นห้าได้ปะวะ โอ้เชี่ย ไม่น่าต่อเยอะเลยคือผมอัพไอเนี่ยมา คุณผู้ชมเข้าใจไหมผมก็หวังจะต่อเยอะขึ้นไงแต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีว่ะ แม่งต้องอัพเท่าไหร่วะ ถึงจะต่อเยอะขนาดนั้นได้อยากรู้ นี่แปดพันเก้าไม่เอาครับถูกไปบวกสี่แสนวันนี้ ช่างซ่อมเพิ่งเสร็จงานตำราปกเก่าแก่ราคาที่ประเมินใหม่คือไม่ทราบมูลค่านอกจากจะให้ ผู้เชี่ยวชาญทำงานแต่ว่า ไม่เอาดีกว่า อ่าอันนี้ดีอันนี้หายากอันนี้ซ่อมอันนี้ได้ไหม อ่าซ่อมอันนี้โอเคเปิดประมูล ชิ้นนี้ครับ เริ่มต้นสามหมื่นสองเริ่มมาก็กำไรแล้วนะแต่คือไม่รู้มูลค่าไงว่ามันเท่าไหร่อ่ะผมไม่ได้ให้ผู้เชี่ยวชาญทำงานนะครับ ก็คือซ่อมเสร็จก็เนี่ยแหละโยนเลย โยนใส่ลงประมูลขอแสนหนึ่งนะ เวอร์ไปเนาะแสนหนึ่งมันเวอร์ไปอ่ะ ห้าหมื่นถึงไหมเออถึง กำไรสามหมื่น สี่หมื่น เค อีกทีเออกำไรห้าหมื่น เชี่ยเจ็ดหมื่นสอง กำไรห้าหมื่นหนึ่ง หกแสนกำหกแสนอีกแล้วครับนักโฆษณาเอ่อลูกค้ามากขึ้น จ้างเสมียน ดูแลลูกค้าผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญผมกี่ดาวอะ สองดาวนะครับหมื่นห้า ผมว่าจะเอาช่างซ่อมกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นสามดาวให้หมดเลยอะ แต่ตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีอ่าเปิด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  มหากาพย์สภาพดี เก้าหมื่นแปดโอเค ขอหกหมื่นแปด กำไรสามหมื่นโอเคขอบคุณครับบางชิ้นมันก็ต่อได้เยอะเหมือนกันนะเอาจริงอะ หรือมันแล้วแต่ดวงด้วยไหม เราไม่มีดวงเหรอ <laughs> ราคาหกหมื่นเจ็ดขอหกหมื่นสองกำไรห้าพัน โอเคขอบคุณครับไหนๆก็รับละ โอ้ของปลอมอ่ะผมเรียกตำรวจ อันนี้หกหมื่นเจ็ด อ่าจ่ายไปหกหมื่นสองขอเจ็ดหมื่นกำไรแปดพันขอบคุณครับ โอเควันนี้ลบพันแปด จ้างช่างซ่อมสองดาว คุณนักวิเคราะห์สามดาวเลยว่ะ เอาไว้ก่อนได้ไหมผมผมขอเอานักเอานักวิเคราะห์ไว้ก่อนได้ไหมแล้วเตะสองดาวออก <laughs> ขอนักขอนักวิเคราะห์ไว้ก่อน โอเค นะครับ เอ่ออ่าแถมแถมแถมอันนี้แถมจริงละ มหากาพย์สภาพดี เจ็ดหมื่นเก้ากันเหรอ เจ็ดหมื่นสี่กำไรห้าพันเผื่อเราขึ้นได้อีกไงเราขึ้นได้อีกก็ได้เยอะกว่าห้าพันไง อันนี้มูลค่าสามหมื่นหก แต่ถ้าผู้เชี่ยวชาญสามดาวผมว่าน่าจะดีกว่าอาจจะประเมินได้ทุกชิ้นเลยก็ได้นะสามดาว เอ่อสามหมื่นกำไรหกพันได้ไหมสามหมื่นหนึ่งอะกำไรห้าพัน เฮ้ยได้ขอบคุณครับอันนี้จำนำนะสองแสนอ่าสองแสนอะอ่ะให้ก็ได้อะไหนๆก็จำนำนะ สองแสนหนึ่งได้ไหม โอเคได้ขอบคุณครับ อันนี้จำนำอีกแล้ว เฮ้ยแต่ชิ้นนี้ห้าแสนเลยอะแต่ผมมีทั้งตัวสองแสนห้าเขาจะให้ไหมสองแสนเก้าสองแสนห้าได้ไหม เฮ้ยได้ เชี่ยห้าแสนเก้าแต่คือให้สอง จังรับอะ เหลือศูนย์บาทไอ้เชี่ยจะจะจะ game over แล้ว ลบห้าแสนแปดหมดตัว เฮ้ย <laughs> ชิบหายแล้ว อ่า สวัสดีฉันชื่อรอดพีทีแมเนอร์ราชาแห่งนักสะสมคุณจะเรียกแบบนั้นก็ได้ <laughs> ถ้าตอบไขนะนี่คือกวนตีนอ่าอ่าไขนะก็ได้อะน่าเสียดายที่คุณจำฉันไม่ได้ยิ่งถ้าทำกิจกรรมแบบนี้ฉันเป็นลูกค้าที่ดีที่สุดของคุณเลยนะฉันเอ่อนั้นก็น่าจะบอกได้เลยว่าฉันเป็นใครอ่าอ่าอ่า ความบันเทิงเอ่อชิ้นไหนถูกสุดอะให้ชิ้นนั้นแหละ อันเนี้ยถูกสุดอะให้อะ เงินสดบวกสี่หมื่นเก้า โอเคขอบคุณครับ เอ่อผลิตในปีหนึ่งเก้าสามสองมหากาพย์สภาพดี จ่ายไปเจ็ดหมื่นสี่ขอแปดหมื่น ขอบคุณครับ การ game over นะหนึ่งแสนแล้วตอนนี้ เก้าหมื่นแปด ขอแสนหนึ่ง จะหกหมื่นแปดกำไรสามสองโอเคสองแสนการ game over ครับนิดนึงโอเคขายสามหมื่นแปดได้ไหม จ่ายไปสามหมื่นหนึ่งกำไรหกพันเจ็ดพันโอเคขอบคุณครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ part นี้ผมขอตัวจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป part ต่อไป อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย